สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้กับเทคนิคอันเพลิดพริ้งเพลิดพราวนะคะ ในการแต่งหน้าของเมษาเองนะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะคะ คอมเมนต์ก็ได้นะคะ มาช่วยกันทำมาหากินหน่อยนะคะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้นะคะ เจ้าสาวของเรานะ ก็ มีผิวหน้าที่ค่อนข้างดีนิดนึงเนาะ แต่ว่าขาดการบำรุงนะคะ ผิวแห้งนะคะ ผิวค่อนข้างแห้งเลยแหละ เพราะเขาบอกว่านอนดึกนะคะ ก็เลยต้องบำรุงหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นบำรุงแล้วก็เพิ่มความโกลให้กับเจ้าสาวเนาะ อันนี้นะคะของ Bobbi Brown นะคะ ก็เป็นบำรุง อันนี้ต้องยกให้นางนะ คือแบบ รู้สึกว่าไปใช้ตัวอื่นแล้ว เรา ต้องกลับมาใช้ Bobbi Brown ตัวนี้นะคะ เป็น บำรุงผิวหน้านะคะ ก่อนที่จะแต่งหน้าเนาะ เพิ่มความชุ่มชื้น อันนี้ก็จะเพิ่มความ โกลบวกความชุ่มชื้นนิดนึงนะคะ ของ MAC นะคะ ตัวนี้ก็จริงๆแล้วเวลาเราลงไปเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ แต่พอเวลาเราแต่งหน้าเสร็จสักพักเนี่ย มันจะโกลนะ คือมันจะมีความโกล จะต้องนึกนะความโกลกับความมันเนี่ย มันจะมีเส้นบางๆกั้นอยู่นะ แต่อันเนี้ยคือโกลอ่ะ มันโกลสวยอ่ะ นั่นแหละ เราเลยชอบใช้มากนะคะ ของ MAC ตัวนี้ นะคะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เราชอบมากค่ะอันนี้ ก็ พอแต่งหน้าไปสักพัก พอมีน้ำมันออกเนี้ย มันโอเคเลยแหละ ต่อไปนะ อันนี้นะ ขออภัยด้วยนะ เราจำไม่ได้เราซื้อมาจากไหน เพราะว่ามันนานแล้วแหละ ซื้อมาจากในเน็ตนี่แหละ มันเป็นตัวที่แบบ มันเป็นไฮไลท์ครีมอ่ะ เราเอามา แต่ระวังหน่อยนะ ระวังในคนที่ ผิวมันมากๆนะคะ อันนี้ไม่ควรใช้ นะคะ ผิวมันมากไม่ควรใช้ เพราะว่ามันยิ่งทำให้ดูแบบหน้าแบบ หน้ามันเข้าไปยิ่งอ่ะ เวลาแบบน้ำมันออกมาจากผิวแล้วนะคะ เหมาะสำหรับคนผิวแห้งมากกว่านะตัวนี้นะ ลงแบบว่าจุดไฮไลท์ต่างๆนะคะ ที่เราต้องการให้ไฮไลท์เนาะ ตัวนี้เลิศนะคะ พอสักพักเนี่ยมันจะแบบเริ่มมีความฉ่ำวาวนะ สวย หน้ามันจะแบบมีรู้สึกว่าเป็น healthy อ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาร์กปากไว้ด้วยลิปลาเนตเนาะ ตัวนี้ชอบ ต่อไปวันนี้เราใช้ของ Chanel นะคะ เพื่อความ ชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่นนะคะ ตัว Hydrating ตัวนี้นะคะ เป็นรองพื้นด้วยนะคะ พอเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวเนาะ ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ กลิ่นหอมด้วยชอบมากนะคะ เบอร์ที่ใช้วันนี้น่าจะเป็น BD21 นะคะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็อันนี้ก็เป็น คอนซีลเลอร์นะคะ ลง ให้ตาดูสดชื่นขึ้นนิดนึง นี่วันนี้เน้นสีสว่างขึ้นมาหน่อยนะคะ วันนี้เน้นสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้หน้าดูแบบว่าดูผ่องขึ้นนะคะ เห็นไหม น่าจะผ่องขึ้นมานิดนึงค่ะ ลงคอนซีลเลอร์ลงให้ดีนะ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะปกปิดเยอะอยู่นะคะ พยายามเกลี่ยให้เนียนนะคะ ต่อไปก็จะเป็น shading นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้มันเป็นรองพื้นนะคะ ของ Bobbi Brown นะคะ แต่ว่าเป็นสีเข้มนิดนึง นะ เป็นเขาเรียกว่า Bobbi Brown Foundation Stick นะคะ แต่ว่าสีเข้มนี้เราก็เอามาทำเป็น shading นะคะ ถือว่าโอเคเลย นะคะ ลงง่ายนะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ เห็นไหม สีเบอร์ 6.7 มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะคะ 6.7 นะคะ พยายามเกลี่ยเนาะ ช่วงเนี้ย จริงหลักเทคนิคของเรานะคะ เวลาเราลงพวก shading ที่เป็นครีมเนี่ย ยิ่งคนที่ผิวมีปัญหา ผิวขรุขระอะไรอย่างเงี้ย ลงแล้วคือ มาลงควรจะโชว์ลง shading ที่เป็นครีมนะคะ จะดีกว่าที่จะไปลง shading เป็นฝุ่นเนาะ นะคะ อันนี้เทคนิคเรานะ ต่อไปก็เป็นแป้งฝุ่นของ Fenty นะคะ คุณแม่รีฮันน่า โอ้ดีมาก ตัวนี้แบบมีความค่อนข้างที่จะปกปิดนะคะ อันนี้เป็น Eyeshadow Stick นะ ของ Bobbi Brown นะคะ โอ้ชอบมากอันนี้ สี Copper <laughs> จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เป็นรูปเป็นแนวตั้งเนี่ย เรา กล้องเมมการ์ดมันเต็มนะคะ ก็เลยถ่ายกับมือถือไปก่อน แล้วก็เมื่อกี้ก็ต้องวิ่งนะคะ ไปร้าน JIB นะคะ ไปซื้อ Memory Card ใหม่ ค่ะ จะลบก็ไม่ได้นะคะ จะทำยังไงก็ไม่ได้ก็ต้องไปซื้อเพิ่มนะคะ ด้วยความแกร่งของดิฉันนะ <laughs> โอเค อ่ะ นี่นะคะ ก็เป็นอันนี้ตัวของ Huda นะคะ อันนี้เราจะเกลี่ยนะคะ อายไลเนอร์ที่เราเขียนไว้ที่มันแข็งๆนะคะ มาเกลี่ยอายไลเนอร์ให้มันดูฟุ้งนะคะ ต่อไปเป็น ขนตาปลอมนะคะ ขนตาปลอมวันนี้เราใช้ อันนี้ของเรานะคะ ก็คือสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะ เบอร์นี้เลย เป็นเบอร์ที่ธรรมชาติมาก ชอบมากนะคะ วันนี้นะคะ มาสคาร่าเราใช้ของ Urban Decay นะ โอ้ยเพิ่งได้มาทดลองนะ เราชอบมาก ปัดแล้วขนตาแบบ คือตั้งอยู่นะ ชอบมากนะคะ แล้วแบบดูสิ ฟูเห็นไหม ปัด นี่ปัดมาสคาร่านะ ปัดแล้วแบบว่า ฟูตั้งสวยมากนะคะ Urban Decay รุ่นนี้นะ สงสัยต้องไปซื้ออันใหม่อันใหญ่แล้วนะคะ เพราะเราได้ทดลองมาชอบมากนะคะ นะคะ อย่าลืมปัดขนตาล่างนะคะ แล้วก็เราทับด้วยขนตาล่าง ด้วยมาสคาร่านะคะ ของ Maybelline อีกทีนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่หายากมาก แต่ปัดนางเรียงเส้นมากนะคะ มันจะเป็นหวีนะ เป็นหวี ปัดขนตาล่างดีมากนะคะ ต่อไปเราใช้ขนตาปลอมนะคะ วันนี้ เบอร์ที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นเบอร์ 35 นะคะ ตัวนี้ธรรมชาติมากนะคะ ใครอยากได้ธรรมชาตินะคะ ติดเบอร์นี้เบอร์เดียวพอนะ สำหรับวันนี้นะคะ ต่อไปก็เราเอามาสคาร่านะคะ ที่หมดแล้วนะ เน้นว่าหมดแล้วนะ มาปัดคิ้วให้มันเรียงเส้นหน่อยเนาะ โอเค อันนี้เราซ้อนขนตาแล้วนะคะ เป็นขนตาบางๆเนาะ สำหรับไว้ซ้อนนะคะ ทำให้ขนตาเราดูฟูขึ้นนะ จะได้เป็นงานของเมษาที่แท้ทรูนะคะ งานของเมษาที่แท้ทรูต้องเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> เป็นการซ้อนขนตานะคะ แบบบางๆเนาะ เข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ อันนี้นะคะ ซ้อนเข้าไปสองข้างแล้วนะคะ ตาก็จะดูโตขึ้นฟูขึ้นนะคะ เห็นไหม และอย่าลืมติดขนตาล่างนะ ขนตาล่างก็สำคัญนะ สำหรับเจ้าสาวนะคะ ทำให้ตาเราดูแบบหวานขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเจ้าสาวสไตล์เมษานะคะ หวานขึ้นแน่นอนค่ะ ต่อไปปัดแก้มนะคะ วันนี้เราใช้ของ MAC เนาะ สี Peach Peaches นะคะ ของ MAC นะคะ แล้วก็นะคะ ตัวนี้เป็นตัว คล้ายๆเราเกลี่ย เป็นตัวเกลี่ยให้ Blush on ของเรานะคะ ก็คือมีความฟุ้งขึ้นนะคะ ละมุนขึ้นเนียนขึ้นนะ วันนี้นะคะได้ตัว Dior นะคะ แป้งนะคะ No powder No powder ตัวนี้นะคะ มาใหม่นะ ต้องบอกว่า เวลาเราลงแล้วเนี่ยมันขึ้นกล้องจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ บอกเลยว่าขึ้นกล้องจริงๆ ชอบมากนี่เราให้เป็น number one ของเราเลยนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาแต่เราใช้แบบโอ้โหนะคะ เป็นตัวเกลี่ยให้ทุกอย่างเนี่ยมันเนียน มันฟุ้ง มันดูละมุน นะคะ ทั้งหน้าเลยนะคะ นี่ชอบมากตัวนี้นะคะ เพิ่งออกมาใหม่ diorbackstage นะคะ โอ้โห ดีมาก เพิ่มความ ฉ่ำวาวของแก้มให้นิดนึงนะคะ วันนี้ด้วยน้องนาเนาะ สีอมส้มนิดนึงนะคะ มาลงตรงแนวโหนกแก้มหน้าแก้มนิดนึงนะคะ ไฮไลท์ อย่าลืมไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์ของเราวันนี้เป็นเบก้านะคะ ตัวนี้ชอบมาก นะคะ พุ่งจริงๆ พุ่งจริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ลงไฮไลท์นะคะ มีสันจมูกนะคะ ปลายจมูกนะคะ หัวตานะคะ คาง โหนกแก้มนะคะ อย่าลืมลงนะ ฉ่ำวาวค่ะ ต่อไปก็เป็นการเก็บงานแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนที่เราจะทาลิปเนาะ แล้วก็ดูว่างานของเราไม่เรียบร้อยอะไรตรงไหนนะคะ ก็มาเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ หางตาเอ่ยนะคะ ขนตรงขนตา คิ้วเคิ้ลนะคะ ต่อไปก็จะเป็น lip liner วันนี้ lip liner ของ Charlotte Tilbury นะคะ เราเขียนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจให้ดูแบบว่าให้เป็นขอบเกินนะคะ เพียงแค่ร่างโครงเอาไว้สำหรับเขียน สำหรับทาลิปเนาะ วันนี้ลิปสติกของเรานะคะ เป็น Maybelline Super Stay Matte Ink นะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าติดยันเย็นจริงๆนะคะ รุ่นนี้นะคะสำหรับใครที่จะไปแต่งสำหรับ ทาเช้า เย็นยังอยู่ นี่ต้องแนะนำรุ่นนี้จริงๆนะ เพราะว่าโอ้โห โอ้โห จริงๆ อันนี้เราเอาลิปสีอ่อนมาทับนะคะ ของเขาเนาะ ให้ดูแบบละมุนยิ่งขึ้นนะ ไม่ส้มแจ๊ดเกินไปนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เรามาดูความเรียบร้อย เสร็จแล้วก็มาเก็บนู่นเก็บนี่ให้เรียบร้อยนะคะ เก็บให้เรียบร้อยสำหรับ หน้าผมเนาะ ก่อนที่จะ ไปเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ดูงานนะคะ เก็บให้เรียบร้อย นะคะ เห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าสาวไปเปลี่ยนชุด ก็เสร็จแล้วก็มาลง ตัวนิดนึงนะคะสำหรับลงความ glow ของผิวดู healthy healthy เนาะ เห็นไหม นะคะ อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าพอดูในกล้องแล้วก็มันไม่มีความไฮไลท์แบบว่าไม่ได้เต็มที่ก็ใส่เข้าไปอีกนะคะให้ดูแบบว่าฉ่ำ glow <laughs> นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ